วันนี้เรามาอยู่กันที่ บ้านโปร่งกลางน้ำ อำเภอแม่สรวย ตำบลวาวีอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับ เอาน้ำขึ้นเขา ทำสวนส้ม นะครับที่บ้านเจ๊ใจดี เจ๊ชิวเจ๊ชิวนะครับใจดีตอนนี้เวลา 5 โมงเช้า น้ำขึ้นมาถึง จุดหมายที่เราต้องการได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไป ตามท่อ นู้นนะครับ เห็นแผงอยู่ด้านล่างลิบๆนู่นนะครับ แค่นี้ยังไม่พอนะครับเนี่ย นะครับแค่ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปอีกครับเนี่ยอีกประมาณ20 ท่อน40 เมตรนะครับตรงนี้ ตอนนี้แดดอ่อนน้ำก็อ่อนลงนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเดินลงไปนะครับ มากันตั้งแต่ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ก็ทำวันหนึ่งแล้วก็วันนี้ มีชุด ช่วยส่งน้ำ1 2 3 4 5 ชุดนะครับ ขึ้นลงหลายรอบนะครับเหนื่อยมาก รีวิว การทำงานจริงๆให้ดูกันนะครับเดี๋ยวมันอาจจะลงยากนะเพราะมันชันมาก ชันจริงๆนะครับ ชันมากอุ้ย อุ้ย อาจจะช้าหน่อยนะครับวิดีโออาจจะยาว เดี๋ยวท่านก็ไปชมใน YouTube นะครับโซล่าเซลอนุสรณ์ เดี๋ยวจะเดินลงไปให้ถึง น้ำ วันนี้อยู่บนยอดเขา บ้านโปร่งกลางน้ำนะครับ เจ๊ใจดีโอ้ยมีรู ตกหลุม มี <laughs> น้องชาวพม่าช่วยทำ สื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง กว่าจะได้แต่ละอย่าง <laughs> โอ้ยแต่ต้องมาอยู่กับเจซะแล้วนะผม
งั้นไม่อยู่มันจะทุ่มลงมา
<laughs> อึ๊บโอ้ย
อันนี้ก็ทำให้อย่างเงี้ย
นี่ในช่าง
ตัว จับให้มันอยู่สักอัน
<laughs> สวัสดีครับเจ
อ่า
โอ้ยเหนื่อยจังเลยผมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวดูใน YouTube
โอ้ย
โอเคละโอเคละเนาะ
ที่ตรงนี้เดี๋ยวเจ๊จะตัดเข้าสวน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะตากข้าวสวย
ตัดเข้าสวนเนาะส่วนหนึ่งก็เอาขึ้นไปสระน้ำฝั่งนู้นวิวสวยมากเลย
อ่า ใช่
ที่นี่หนาวครับ17 องศา เดี๋ยวผมลงแปลงล่างนะครับ โอ้ยหอบแดดเดี๋ยว มีทางลงตรงไหนที่จะลงง่ายๆมั่งเนี่ย เจ๊ครับตรงนี้สวนส้มกี่พันไร่ครับเนี่ย
ไม่ถึงทาง
ไม่ถึงว่า
หลายทาง
<laughs> โอ้แต่ดกจังเลยเนาะ
ฉันก็ไม่รู้นะกี่
เป็น
เท่าไหร่
ปีนี้ได้ราคาดีไหมครับ
ก็ราคาก็โอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะ
โอเคเนาะ
อ๋อพอได้อยู่ครับ กำลังติดต่อลูกน้อง <laughs> ลูกน้องคุยกับผมไม่รู้เรื่องเลย ครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับเดี๋ยวไปสอนวิธีการใช้งาน อึ๊บ เฮ้ยขอรับพี่ด้วยนะไอ้หนุ่ม นะครับเดี๋ยวเรา มาต่อกันเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ ไม่รู้ไปโดนอะไรตัดไปเลย ต่อนะครับ ลงไปให้ถึงข้างล่างนะครับเหลืออีกนิดเดียว141 เมตรนะครับจากข้างบนลงมาข้างล่าง ไม่ไกลนะครับแต่มันชัน นะชัน แม่กำลัง ดูส้มดีๆเลยตัดก็ได้ 3 นาทีกว่าๆเอง แล้วนี้จะไป ตัดต่อยังไงได้เนี่ย เนาะเราก็ไม่ค่อยชำนาญซะด้วย <laughs> ครับก็ลงให้ท่านดูนะครับว่ามัน สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ นี่ครับอันนี้ทำวาล์วไว้ ข้างล่างตัวหนึ่งไว้สำหรับเทสน้ำ เนี่ยครับ อยู่นี่อันนี้แผง340 วัตต์ 8 แผงนะครับ2แรง ตู้ control ตอนนี้ได้ที่50 เฮิรตซ์เลยครับ เวลา 5:30 นนะครับเดี๋ยวดูกระแส ว่าได้เท่าไหร่ กระแสได้เท่าไหร่ครับกระแส7 แอมป์ โอเคครับผ่านอยู่7 แอมป์ นะครับตู้ control ครับก็ปักหลักนอนกันที่นี่นะครับ2 คืน ไม่เห็นหน้าแผง ครับก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจยังไงก็ 0892722443 5:30 จะเที่ยงแล้ว สนใจติดต่อสอบถามครับ 0892722443 ID Line 0947039911 ติดตามได้ใน YouTube โซล่าเซลอนุสรณ์นะครับนู่นนะครับยอดน้ำถึงนู่นเลยครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ